AirPods Pro 3 การรีวิวหลังใช้งาน 1 เดือน หลังจากการรอคอยอย่างยาวนานหูฟัง AirPods Pro 3 จะตอบสนองความคาดหวังของแฟนๆ หรือไม่ วันนี้ Sanook Hitech จะพาทุกคนไปสำรวจการใช้งานรุ่นใหม่ของ AirPods ที่มีการปรับปรุงมากมาย การแกะกล่อง AirPods Pro 3 มาพร้อมกับจุกเปลี่ยนหูฟังที่ครบครัน แต่ไม่มีสายชาร์จไฟในกล่อง ข้อเสียเล็กน้อย แต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนหูฟัง หูฟังใหม่นี้มีน้ำหนักเบาและสามารถใส่สบายได้มากขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่นานและผู้ใช้ทุกวัย ระบบไมโครโฟนและการฟัง เสียงที่ได้จากการฟังเพลงคล้ายกับ AirPods Pro 2 แต่การเปิด ANC Active Noise Cancellation จะทำให้เพลงชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจ แต่ทำไม ANC ถึงสำคัญ ในรุ่นนี้ ANC ทำงานรวมกับอัลกอริทึม ที่ช่วยในการลดเสียงรบกวนอย่างมีประสิทธิภาพทำให้การตัดเสียงดีกว่าเดิมอีก ไมโครโฟนใหญ่และระบบการพูดสนทนา การใช้งานร่วมกับ iPhone จะช่วยให้ระบบต่างๆทำงาน เป็นอันมีประสิทธิภาพ หากใช้กับมือถืออื่น ระบบก็จะช่วยกรองเสียงให้คมชัด รีวิวฟีเจอร์ที่น่าสนใจ วัดชีพจรเวลาออกกำลังกาย คุณสามารถใช้หูฟังเป็นนาฬิกาได้เลย แม้จะยังไม่แม่นยำเท่า Apple Watch แต่ก็เป็นคุณสมบัติที่ดี Spatial Audio ฟังเพลงและดูหนังได้อย่างสนุกสนาน ตรวจจับการสวมใส่ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใส่หูฟังให้ถูกต้อง เครื่องช่วยฟัง ช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาการฟังได้ยินเสียงรอบข้างได้อย่างชัดเจน เตือนเสียงดัง หูฟังจะสั่นเตือนคุณเมื่ออยู่ในพื้นที่เสียงดัง แต่ฟีเจอร์แปลภาษายังไม่ใช้งานในประเทศไทย แบตเตอรี่อึดไหม ใช่ AirPods Pro 3 มีแบตเตอรี่ที่อึด พร้อมกับระบบชาร์จไฟ MagSafe ที่ช่วยให้ชาร์จไฟเร็วขึ้น สรุป AirPods Pro 3 เป็นหูฟังที่มีประสิทธิภาพดีพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย แม้ว่าเสียงเพลงอาจไม่สมบูรณ์ตามความหวังแต่กับราคา 8,490 บาท ก็ยังคงเป็นหูฟังที่คุ้มค่าในการลงทุน แต่คุณคิดว่าอย่างไร หากคุณเป็นเจ้าของ AirPods Pro 3 หรือกำลังมองหาหูฟังใหม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการใช้งานและประสบการณ์กับหูฟังนี้ ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง